เท่าไหร่อะกล่องนี้เท่าไหร่
สี่สิบบาทค่ะ
เอาไปพี่ญาให้สามพันห้าอันนี้เป็นเงินที่ แล้วก็เงิน
ขอบคุณมากเลยพี่ผมรับไม่ได้จริงๆพี่
ไม่ไม่พี่ญาอยากให้เป็นเงินปาฏิหาริย์
ผมรับไม่ได้จริง
สมว่าเอาเงินเนี้ย ไม่
ใช่ปะสองมือได้ไหม
เอาวันเนี้ยเราก็คือเราเหมือนกับว่าเราหาคนทำคนที่ขายน้ำพริกอะไม่ได้ใช่ไหม
ถนัดปะ ครับ
เราก็เลยคิดว่าเอาเงินเนี้ย ไปช่วยเฮ้ยร้านขนมถ้วยอะไรนะ
น้ำน้ำถ้วยครับน้ำถ้วยเจ้าใหม่อะครับที่ยี่สิบบาท
อ่าที่ว่าลูกเขาอะขนมถ้วยปาฏิหาริย์นะนะลูกเขาอะจะไปสแกนสมองวันจันทร์นี้แล้ว
น้ำถ้วยปฏิหาร วันจันทร์
เขาก็เลยต้องใช้เงิน
ต้องเดินทางไปรับลูกจากนครสวรรค์เพื่อมาโรงพยาบาลที่กรุงเทพ
ใช่ เพื่อมาโรงพยาบาลที่กรุงเทพเหมือนกับว่าขายนมถ้วยตอนเนี้ยมันก็กำไรมันก็ยังมันได้แหละ แต่มันต้องใช้เงินทุกวันไง
ครับ
เราก็เลยคิดว่าวันเนี้ยเราอยากเอาเงินเนี้ยที่ว่าสามพันห้านะมันเหลือมันเจ็ดพันเราก็เลยแบ่งครึ่งหนึ่งสามพันห้าให้ถ้วยปาฏิหาริย์ไปเดี๋ยวเราไปให้เขาหมดยังหมดยังฮะใครอะเอามาชิมอันนี้หน้าอะไรดูดิว่ารสชาติยังเหมือนเดิมเปล่า
นมถ้วยปฏิหารย์
เหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิมพี่ยาเจ้าของตลาดพี่ถ่ายรูปได้พี่ยาเจ้าของตลาด
อืม
อืม
อร่อยไหม
กะทิเยอะ
ถ้วยเนี้ยถ้วยเนี้ยผมว่าต้องพิเศษแล้วแหละ
อร่อยกะทิเยอะ
พี่ญาก็กินของฟรีทุกอย่างวันนี้ขอพี่ญาใจายตังค์บ้างนะ
ถ้วยนี้พี่ญาจ่ายตังค์
หมดแล้วหมดแล้วเหลือแค่นี้หมดแล้ว
อืม
ช่วยช่วยถ้วยนี้จ่ายตังค์
ถ้วยนี้ถ้วยนี้ให้พี่ญาจ่ายตังค์มั่ง
ฮะ
สามพันห้าก็คือวันเนี้ยเราตามหาคนที่แบบว่าสู้ชีวิต
พี่
แต่ว่าวันเนี้ยพี่ญาเดินตามหามาทั้งวันแล้วยังไม่ค่อยเจอนะคนที่สู้ชีวิตก็คือว่า ได้ข่าวว่าวันจันทร์เนี้ยจะไปจะไปรับลูกไปไปสแกนสมอง
สามพันห้าพอดีเหรอ
สามพันห้าพอดี
ใช่เหรอเฮ้ยขนลุกเลยจริง
ใช่ ค่าสแกนสมองก็คือ
เฮ้ยขนลุกจริงพี่ญาสามพันห้าจริงเหรอ
อ่า ใช่สามพันห้าคือ
ค่าสแกนสมองสามพันห้าจริงเหรออุ้ยขนลุก
อันเนี้ยเราทำความดีกันทุกวันอาทิตย์
ใช่
แต่วันเนี้ยเราตามหามาทั้งวันแล้วมันยังไม่เข้าตาพี่ญาไง พี่เอกเขาเลยบอกว่าพี่ญา ไปให้ร้านขนมถ้วยปาฏิหาริย์ไหม
ตะเวนแดกแนะนำมา
นะเราเราไม่ได้คิดหรอกว่าคุณน่ะ จะรวยหรือจะจนหรือจะมีอาชีพหรือไม่มีอาชีพ แต่เรารางวัลนี้สำหรับคนที่แบบว่าสู้ชีวิต สู้จริง ๆ และเป็นคนซื่อสัตย์เป็นคนจริงใจ เราก็เลยเลือก เราก็เลยเลือกเขานะ
อ้าวผมร้องไห้ว่ะลูกค้าเขาเอาเงินมาให้ผมเยอะมากเลยนะ
อ่า
บางคนเอามาเป็นหมื่นผมไม่เอา
ใช่เขาไม่เอาพี่เอกแต่ว่าอันเนี้ยพี่ญาอยากให้รับไว้คือเป็นรางวัล
อันนี้เป็นของพวกเราครับ ช่วยช่วยๆกัน
ถึงแม้ว่ามันเป็นเงินแค่สามพันห้าแต่เป็นพี่เอกพี่ญาแล้วก็เท่าแก่กี้ คือเรารวมรวมกัน
ครับ
ครูอันอะไรอย่างเงี้ย ขอให้รับเงินนี้ไว้ เพราะว่าเงินนี้มันเป็นเงินปาฏิหาริย์ มันไม่ใช่เงินพี่ญาคนเดียว
มันรวมมาหลายคนครับ
มันมีเงินพี่เป็นเอก
โอ้ย
แล้วก็เงิน
ขอบคุณมากเลยพี่ผมรับไม่ได้จริงๆพี่
ไม่ไม่พี่ญาอยากให้เป็นเงินปาฏิหาริย์สมมติว่าเอาเงินเนี้ย ไม่ไม่สมมติว่าเอาเงินเนี้ยไปจ่ายค่าหมอสามพันห้ามันอาจจะเป็นเงินปาฏิหาริย์ทำให้ลูกเราหาย
ใช่
เป็นเงินรวมพลัง
มันเยอะไปไง
ไม่เป็นไร
ไม่เยอะหรอกครับ
ตั้ง
มันไม่
มันเพราะ
ร้านค้า
เยอะ
ค่าสแกนสามพันห้ามันก็พอดีครับ
คือมันไม่เยอะหรอกสำหรับพี่ญาพี่เอกแล้วก็เท่าแก่กี้ครูอันอันเนี้ยเรารวมตัวกัน
ครับ เพราะคนละนิดคนละหน่อย
เราไม่ได้คิดคำนึงว่ามันเป็นเงินมากหรือเงินน้อย แต่อยากให้เป็นเงินปาฏิหาริย์ช่วยชีวิตน้อง ถ้าเงินอันเนี้ยมันไปจ่ายค่าหมอแล้วขอให้น้องอะหายดี หายเป็นปกติ
ใช่ ก็เป็นคำอวยพรของพวกเรา
นะ เราอยากให้มันเป็นแบบนั้น
พี่เอกขอบคุณมากผม
นะ ขอให้รับเงินนี้ไว้
พี่ทุกคนด้วยนะครับ
พี่ญารู้แหละว่าเขาไม่อยากได้เงินใครมีคนบริจาคเขาเป็นหมื่นเป็นแสนเขาก็ไม่เอา
ผมไม่อยากได้ คน มาให้ตังค์เยอะ ผมไม่เอา
แต่อยากให้เอาเงินนี้ไว้เพื่อเป็นเงินให้เป็นเงินปาฏิหาริย์เพราะปาฏิหาริย์มันเกิดขึ้นมาแล้วหลายๆหนครั้งนี้มันจะเป็นปาฏิหาริย์ครั้งที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตเราก็ได้เนาะ
แล้วแล้วแล้ว
ขอให้เป็น
เป็นเป็นเงิน เออเขาเรียกอะไรเงิน
เงินปาฏิหาริย์
เงินปฏิหารย์เงินแบบ
ซื้อชีวิต
รวมพลังกันอ่ะ อ่า เงิน
ซื้อซื้อน้องกลับมา ให้น้องเป็นปกติเหมือนเดิม ถึงแม้ว่าเงินนี้มันจะไม่เยอะ แต่ว่ามันอาจจะเป็นเงินที่เรารวมพลังกัน รวมพลังเพื่อให้น้องอ่ะ กลับมาเป็นเหมือนเดิม พี่ญาพี่เอก
เอาแก่กี้
เท่าแก่กี้ แล้วก็มีไม้
นี่มาก็นี่
ต้น
ผมไม่ต้อง
อันเนี้ย
ต้นเนื้อส้ม
ขอบคุณมาก
เนื้อส้มเป็นสี่พันแล้ว อันเนี้ยคือเงินเราไม่ได้
ไปอะ
เรารู้แหละว่าเรารู้แหละว่าเขาไม่ได้อยากได้
ไม่เยอะหรอกมันมัน
แต่เราอยากช่วย
ใช่
แต่เราอยากช่วยให้น้องอ่ะเอาเงินเนี้ยไปเพื่อ
เพื่อเพื่อที่มันเอาน้องกลับมาให้ได้
เพื่อจะได้เกิดปาฏิหาริย์ อยากให้น้องเป็นเหมือนเดิมพี่ญาคิดว่าเงินเนี้ย มันอาจจะเป็นเงินที่แบบว่า ให้น้องกลับมาเป็นเหมือนเดิม เอาเงินเนี้ยไปจ่ายค่าสแกนสมอง แล้วพี่ญาขออธิษฐานว่า ขอให้ลูก ลูกของร้าน
ชื่ออะไรครับ ลูกชื่ออะไร
อ่า
ลูกชื่อน้องขนม
น้องขนม
ชื่อจริง
ชื่อจริง
นัทนิชา
อาทิชานามสกุล
อาขอให้น้องนัทนิชานามสกุลอะไร
ชนะสิทธานันท์
ชนะจิตอนันต์ กลับมาเป็นเด็กที่สดใสร่าเริงเหมือนเดิม ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเราทุกคนในในตลาดเนี่ย ขอรวมตัวกัน ขอให้เอาเงินเนี้ย เป็นเงินปาฏิหาริย์ให้น้องหายเร็วๆนะ ขอบคุณมาก ขอให้รับไว้อุ้ยไม่เอา ไม่เอาไม่เอา
พี่ยาคนว่าผม
เราจะไปให้อีกคนนึงที่ก็อยู่ห้อง ICU ตอนเนี้ยคือแฟนเขาอยู่ห้อง ICU ขายข้าวเหนียวมะม่วงโรงงานเราอะนะคนไหนที่มีความเดือดร้อนเราอยากช่วย
ข้าวเหนียว
ตอนเนี้ยคือคนที่นอนอยู่ห้อง ICU สำคัญกว่า
ครับ
เราก็เลยเอาเงินเนี้ยไปช่วยเขาอยู่ในห้อง ICU
ไม่ได้ขอ
เขาไม่ได้ขอ เขาไม่ได้ขอแต่เรารู้ข่าวมาว่า เราเราไปถามเขาว่าแฟนเขาไปไหนเขาบอกว่านอนอยู่ห้อง ICU เราก็เลยอยากช่วย
มาอยู่ห้องไอซียู ครับ
อันนี้เป็นเคสสำคัญนะเอาไปเหนียว ขอซื้อกล่องหนึ่งให้ลูกค้าก่อนไหมไม่เป็นไรให้ลูกค้าก่อน
ให้ลูกค้าก่อนเลยครับ ให้ลูกค้าก่อนเลย
พี่ยารอได้พี่ยาเอากล่องหนึ่งนะพี่ยาชอบกิน เอากล่องหนึ่งเหมือนเดิมเหมือนเดิมพี่ยาชอบกินเหมือนเดิมลูกไหนดีอะลูกไหนลูกนี้น่ากินอะพี่เอกลูกนี้น่ากินเอาลูกนี้นะบังไปไหนอะบังอะฮะ
บังอยู่โรงพยาบาลค่ะ
เหรอ
ค่ะ
อยู่กี่วันแล้ว
ได้สองคืนแล้วค่ะ
สองคืนแล้วแล้วรู้สึกตัวไหม
รู้สึกตัวแต่ว่าพูดยังไม่ค่อยได้
อืมพูดยังไม่ค่อยได้
น้ำท่วมปอด
น้ำท่วมปอด อยู่ห้องไอซียู
เป็น heat stroke
อ่าเพราะเป็นหลายโรค
ค่ะเยอะค่ะ
นะ เอามาทำคนเดียวเหนื่อยไหม
ได้ค่ะ สู้
ได้ไหมสู้ไหม
สู้ค่ะ
สู้ชีวิตเห็นไหมเขาสู้ชีวิตนะ ถึงแม้ว่าบังจะนอนอยู่โรงพยาบาลเขาก็สู้เขาก็มาขายทุกวัน
พี่อยากเอา
ติดไม้หน่อย
นี้ใช่ไหมคะ
ขายทุกวันเลยไม่ไม่เหนื่อยเหรอ
ไม่ค่ะ
ไม่เหนื่อยจะเอาเงินเนี่ยไปรักษาบังใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
ยังไงก็ให้บังออกมาให้ได้
ใช่
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ยังไงก็ไม่ยอมให้บังนอนอยู่โรงพยาบาลแน่นอน
ไม่ น ไม่ น แน่นอนค่ะ ไม่ยอม
อ่าไม่ยอมนะ ยังไงก็ไม่หยุดขายใช่ไหม
ไม่หยุดค่ะ
ไม่หยุดเพราะบอกว่าเขาสู้
ค่ะ
ถึงแม้ว่าแฟนเขาจะนอนอยู่โรงพยาบาลยังไงฉันก็มาขายข้าวเหนียวมูลทุกวัน เพื่อที่จะเอาเงินเนี้ยไปรักษาแฟนเขา
ค่ะ
บอกบังด้วยนะว่าพี่ยาเป็นห่วงนะ
บอก
บอกบังด้วยนะว่าพี่ยา
บอกแล้วค่ะ
ให้หายไวๆ
ค่ะเพราะวัน
นะ
วันนั้นบอกว่า พี่ญาบอกว่า ให้บังหายไว ๆ อยากให้บังมาช่วยเพราะว่า
ใช่ ใช่ อยากให้บังมาช่วย
ค่ะ
นะ ไม่ได้เจอบังหลายวันแล้ว มาพี่ยาจะกินให้อร่อยเลยวันเนี้ย
เนาะ
เท่าไหร่อะ กล่องเนี้ยเท่าไหร่
40 บาทค่ะ
เอาไปพี่ยาให้สามพันห้าพี่ตังร้องแล้ว ไป เดี๋ยวพี่ยาไปยืนกับเขา
ผมเข้าใจว่ามันไหวก็จะร้องอยู่
อันนี้เป็นเงินที่ อันนี้
หนู ไม่รู้จะขอบคุณพี่ญายังไง
อันนี้เป็นเงินของพี่ยา พี่เป็นเอก ร้านน้ำส้มเนื้อส้ม เนื้อส้มห้าร้อยพี่เอกห้าร้อยพี่อาร์มห้าร้อยร้านปลากระป๋องของพี่ยาหนึ่งพันครูอันหนึ่งพันพี่เอกห้าร้อยคือเราอะรวมกันคือเราหาคนที่แบบว่าสู้ชีวิต และอาทิตย์นี้พี่ยาคิดว่าคนในตลาดเราเนี่ย มีคนสู้ชีวิตอยู่สองคน ร้านจอเบเกอรี่อีกห้าร้อยอันเนี้ยเราอยากช่วย พี่ยารู้เขาเนี่ย คือเขาเข้มแข็ง เขาไม่พูดหรอก แต่ว่าเขาอะไม่ไหวแล้ว แต่ว่าเงินเนี้ยถึงแม้ว่ามันจะเป็นเงินจำนวนไม่มาก แต่พวกเรา นี่นะร้านนี้คือร้านอะไร ร้านขนมปังร้านนี้ห้าร้อยนี่นะร้านขนมปังข้างๆพี่ตังทายไปดิพี่ตังอย่าร้อง นี่นะทั้งหมดหนึ่งพันสองพันสามพันสี่พันห้าร้อยบาทแม่ค้าในตลาดช่วยกัน แล้วก็พวกพี่ยารวมตัวกันนะ ขอให้หนูพา ขอให้บังหายเร็ว
ขอบคุณทุกคนนะคะ
ๆจ้ะขอบคุณมาก ขอให้หนูเข้มแข็งพวกเราจะช่วยกันนะ เราจะไม่ทิ้งกัน
ค่ะ
แม่ค้าในตลาดนี้ที่เขาเข้ามาอยู่ตรงเนี้ยมันมีที่มาที่ไป ตรงนี้คือที่ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน แล้วก็จะเป็นกำลังใจให้กันเสมอนะพี่ยาคัดมาแล้วแม่ค้าที่ได้มาอยู่ตรงเนี้ยทำไมแม่ค้าถึงได้มาไม่หมดเพราะอะไรรู้ไหมพี่ยาเลือกมาแล้ว คุณต้องเป็นคนดี คนถึงจะมาอยู่ตรงนี้ได้ นะขอบคุณมาก เอาไปให้บัง
ขอบคุณทุกทุกคนเลยค่ะ
ไปรักษาบัง
ขอบคุณ
นะ
ที่ช่วย
พี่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 ตังถ่าย
ค่ะ ขอบคุณแทนบังด้วยนะคะ
ถ่ายคนอื่นด้วยดิ พี่ตัง
ขอบคุณมากค่ะ
อะ
ขอบคุณค่ะ
นะ
ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ
ไปไปขอบคุณมากแล้วบอกบังนะหายเร็วๆนะ
ขอบคุณพี่ญา
ไปขอบคุณมาก อันนี้เป็นเงินของหนูคือว่าเป็นแม่ค้าที่ใจสู้นะ ขอบคุณมากที่เป็นแม่ค้าที่ดีแล้วก็เป็นแม่ค้าที่ซื่อสัตย์เป็นแม่ค้าที่อดทนนะ ขอบคุณมาก เราทุกคนเป็นกำลังใจให้หนูนะ
ขอบพระคุณค่ะ
รับไว้ รับไว้ ขอบคุณมากไป
ขอบคุณทุก ๆ คนนะคะขอบคุณค่ะ
อันนี้พี่ยากิน
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อันนี้กินเพราะว่าอะไรเปล่า จริง ๆแล้ว
ขอบคุณค่ะ
อยากกินมาคืออยากกินมาหลายวันแล้ว แต่พี่ยาไม่สบายอยู่ อันนี้จะกินได้อยากกินให้เขาอยากโปรโมทร้านให้เขาอร่อย อร่อยมาก
ขอบคุณค่ะ
อร่อย อร่อย
ขอบคุณค่ะพี่ญา ขอบคุณค่ะ